วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร แหล่งรวมสรรพสิทธิ์และสรรพศาสตร์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และหากเมื่อคุณมาเยือนที่นี่ คุณต้องไม่พลาดกับ9สิ่งมหัศจรรย์แห่งวัดโพธิ์ พระวิหารที่สร้างเพื่อประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ3ของประเทศ โดยครั้งเมื่อรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ทรงกำกับให้ช่าง10หมู่สร้างพระพุทธไสยาสน์ขึ้นก่อน แล้วจึงสร้างพระวิหารในภายหลัง องค์พระพุทธไสยาสน์ก่ออิฐถือปูน ลงรักปิดทองที่พระบาทประดับมุกภาพมงคล108ที่รับคติมาจากชมพูทวีปภูเขาต่างๆในป่าหิมพานต์ นับเป็นพระพุทธไสยาสน์ที่งดงามที่สุดในประเทศไทย บริเวณศาลารายจะปรากฏจารึกตำรานวดแผนโบราณ มีจิตรกรรมลายเส้นบอกตำแหน่งนวด นอกจากนั้นก็ยังเป็นที่รวบรวมสรรพวิชาต่างๆ ทั้งการแพทย์ การเมือง การปกครอง ประวัติการสร้างวัด และวรรณคดี ซึ่งทำให้วัดโพแห่งนี้เปรียบได้กับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยเลยทีเดียว พระเจดีย์ทั้ง4องค์ที่อยู่ในบริเวณกำแพงแก้ว เป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่4องค์ เป็นแบบเจดีย์ย่อไม้12 ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบ และกระเบื้องเครื่องถ้วยลวดลายหลากสี มีตุ๊กตาจีนอยู่ประตูละคู่ ประกอบไปด้วย พระมหาเจดีย์ศรีสันเพชรดายาน เป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่1 พระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกรกนิทาน เป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่2พระมหาเจดีย์มุนีบันตบริขาร เป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่3 และพระมหาเจดีย์ที่รัชกาลที่4 นามว่า พระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย ประเพณีสงกรานต์หรือการละเล่นสาดน้ำรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่นั้นถือได้ว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของไทยมาแต่ช้านานซึ่งน้อยคนนักที่จะรู้ประวัติและความเป็นมาของประเพณีนี้ ดังปรากฏในตำนานที่ถูกจารึกไว้โดยบอกผ่านเรื่องราวของธรรมบาลกุมารท้าวกบิลพรหมและธิดาทั้งเจ็ดอันเป็นคติความเชื่อบอกเล่าถึงความเป็นมาของประเพณีสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีปีใหม่ของไทยและนางสงกรานต์ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลหากแต่ยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยอย่างแน่นแฟ้นมาจวบเท่าทุกวันนี้โดยได้ถูกบันทึกไว้ณคลังความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม จารึกวัดโพธิ์มรดกโลกแห่งความทรงจำที่ยูเนสโกประกาศรับรองบันทึกองค์ความรู้จากปราชญ์ของไทยทั้งตำราการแพทย์โบราณคดีวรรณกรรมโคลงฉันกาบกลอนและภูมิปัญญาอื่นๆรวมเรียกว่าจารึกวัดพระเชตุพน ยักษ์วัดโพในตำนานที่ไปรบกับยักษ์วัดแจ้ง เรื่องราวที่ทำให้เกิดท่าเตียนในปัจจุบันซึ่งตั้งอยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑป เดิมเป็นพระอุโบสถหลังเก่าของวัดโพธารามตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาภายในประดิษฐานพระพุทธศาสดาเป็นพระประธาน หากมองเข้ามาภายในศาลาการประเรียนจะเห็นองค์พระประธานประทับบนบุษบกพอดีแต่หากมองออกไปอีกด้านหนึ่งจะพบกับพระปรางวัดอรุณราชวรารามนับเป็นมุมมองใหม่ที่หลายคนอาจยังไม่เคยเห็น พระประธานในพระอุโบสถ พระพุทธรูปปางสมาธิอันมีนามว่า พระพุทธเทวปฏิมากร พระพุทธรูปปางสมาธิที่ฐานซุกชีก่อไว้3ชั้นโดยในชั้นที่1บรรจุพระบรมอัฐ และพระราชสรีรังคารของรัชกาลที่1ไว้ รัชกาลที่ 1 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รวบรวมการแพทย์แผนโบราณและศิลปะวิทยาการครั้งกรุงศรีอยุธยาไว้ ประยุกต์เป็นรูปฤาษีดัดตน แสดงท่าไว้เพื่อให้ได้ศึกษาเล่าเรียนและรักษาโรคได้อย่างเป็นประโยชน์